สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านมารู้จักกับโรงเรียนอุดมดรุณี ซึ่งโรงเรียนของเรานั้นได้เข้าร่วมกิจกรรมห้องเรียนสีเขียวมาอย่างยาวนาน เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า โรงเรียนอุดมดรุณีของพวกเรามีวิธีการดำเนินงานอย่างไรเกี่ยวกับกิจกรรมห้องเรียนสีเขียวค่ะ
โรงเรียนของเราสะอาด สวยงาม ร่มรื่น และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
งดใช้ภาชนะโฟมทุกชนิด
ต้องขอบคุณคณะผู้บริหารและคณะครูของเราที่เล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ที่มุ่งเน้นการประหยัดพลังงานไฟฟ้าค่ะ
ผ่านกิจกรรมส่งเสริมและปรับเปลี่ยนอุปนิสัยการใช้พลังงานที่ถูกต้อง ใช้หลัก 4 ป ปิด ปรับ ปลด และเปลี่ยน ในชีวิตประจำวันเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกที่ดี ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนค่ะ
พวกเราเองก็ได้นำเอาความรู้เกี่ยวกับการประหยัดไฟฟ้าไปใช้ที่บ้าน เช่น รีดผ้าครั้งละมาก ๆ ถอดปลั๊กทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จ
ปรับอุณหภูมิแอร์เป็น 26 องศา เปิดปิดตู้เย็นเมื่อจำเป็นและน้อยครั้งลงค่ะ
การทำแบบนี้นี่เองที่ทำให้ค่าไฟฟ้าที่บ้านของพวกเราลดลงอย่างต่อเนื่อง ประหยัดเงินพ่อและแม่ได้หลายพันบาทเลยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการลดใช้พลังงานไฟฟ้าของนักเรียนสู่ครอบครัวของนักเรียนอีกมากมาย อาทิ ขบวนรณรงค์ลดการใช้พลังงานในกิจกรรมกีฬาสีของโรงเรียน
เผยแพร่ความรู้ในกิจกรรมวันประชุมผู้ปกครอง งานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัย ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางออนไลน์ สื่อโซเชียลมีเดีย เว็บไซต์โรงเรียน UD Channel และ Facebook โครงการห้องเรียนสีเขียว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ขอขอบคุณโครงการดีๆ จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ผู้สนับสนุนโครงการ โรงเรียนสีเขียวอนุรักษ์พลังงาน
โรงเรียนคาร์บอนต่ำในโรงเรียน และโรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชนค่ะ
จากการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้คุณครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนอุดมดรุณี มีอุปนิสัยการประหยัดพลังงาน เห็นคุณค่าในสิ่งแวดล้อม เป็นค่านิยมที่ดีที่เกิดขึ้นกับทุกคนในองค์กรอย่างยั่งยืน
และในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนอุดมดรุณี ได้รับโล่รางวัล โรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชน ซึ่งถือเป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจ และเป็นเครื่องบ่งบอกถึงการรู้คุณค่า ในการประหยัดพลังงานอย่างแท้จริงค่ะ
อุดมดรุณี ปิดปรับ ปลดและเปลี่ยน
เราพากเพียรร่วมมือเพื่อหวังผล
ให้โลกสวยขยายความรู้สู่ชุมชน
ชวนทุกคนรู้คุณค่าประหยัดพลังงาน สวัสดีค่ะ